ขอสวัสดีชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวงกับมธุรสค่ะ ดิฉันจะพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยใช้โหราศาสตร์ไทย ซึ่งจะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมเพียงบางส่วนเท่านั้นค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการพยากรณ์แบบส่วนตัว ซึ่งจะมีรายละเอียดเฉพาะบุคคล สามารถแอดไลน์มาได้ค่ะที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สาม ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ สาม ห้า สี่ พยากรณ์สดโทรไลน์ ค่าบูชาครู หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใช้เวลาไม่เกิน สี่สิบ นาที ลัคนาราศีกุม หรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคม ซึ่งในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ในเรื่องของการงาน ด้วยอิทธิพลของดาวพระพุธ จะส่งผลให้ท่านมีความขยันขันแข็ง เอาการเอางานมากยิ่งขึ้น ลูกน้องบริวารจะเข้ามาคอยช่วยเหลือส่งเสริมท่านในเรื่องของธุรกิจการงาน และท่านจะมีงานให้ทำอยู่เป็นประจำ หน้าที่การงานดีค่ะ ท่านจะมีโอกาสลงนามในเอกสารสัญญาต่างๆ ท่านจะมีชื่อเสียงที่ดีจากการทำงานค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงิน เงินดีหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ท่านจะมีรายได้เข้ามาอยู่อย่างต่อเนื่อง และมีโอกาสมองเห็นช่องทางใหม่ๆในการหาเงินหารายได้เพิ่มขึ้น หรือจะมีโอกาสมีทรัพย์สินบางอย่างเพิ่มขึ้นค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก สำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้ว คู่ของท่านจะมีความขยันขันแข็ง เอาการเอางาน ท่านกับคู่ครองจะได้ช่วยเหลือร่วมแก้ไขปัญหาต่างๆร่วมกัน และสำหรับท่านที่มีลูกหลานบริวารในระยะนี้ ท่านกับคู่ครองจะได้เอาใจใส่ดูแลลูกหลานบริวารของท่านมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ขอดูแลสุขภาพของคู่ครองให้ดี เนื่องจากมีโอกาสเจ็บไข้ได้ป่วยได้ค่ะ ส่วนคนโสดจะมีโอกาสพบเจอคนถูกใจ เป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาด มีความขยันขันแข็ง เอาการเอางาน และมีโอกาสเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่า หน้าอ่อนกว่าวัย หรือเป็นลูกน้อง ผู้ใต้บังคับบัญชาค่ะ ส่วนรายละเอียดต่างๆจะเป็นอย่างไรขอเชิญติดตามรับฟังค่ะ การเคลื่อนที่ของดวงดาวบนท้องฟ้า สถิตเข้าสู่ลัคนาราศีภายใต้เรือนภพต่างๆมีความหมายดังนี้ค่ะ ดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำความรักของชาวลัคนาราศีกุม ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนภพปัตตนิ ได้ยกเข้าสู่ราศีเมถุนภายใต้เรือนภพปุตตะตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค จากนั้นดาวพระอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎภายใต้เรือนภพอริตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตำแหน่งเป็นมหาจักร ในเรื่องของความรักสำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้ว คู่ของท่านจะมีความขยันขันแข็ง เอาการเอางาน ท่านกับคู่ครองจะได้ช่วยเหลือแก้ไขปัญหาต่างๆร่วมกัน และสำหรับท่านที่มีลูกหลานบริวารในระยะนี้ ท่านกับคู่ครองจะได้เอาใจใส่ช่วยกันดูแลลูกหลานบริวารของท่านมากยิ่งขึ้น แต่ขอให้ท่านดูแลสุขภาพของคู่ครองให้ดี เนื่องจากจะมีโอกาสเจ็บไข้ได้ป่วยได้ค่ะ ส่วนคนโสดท่านจะมีโอกาสพบเจอคนถูกใจ เป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาด มีความขยันขันแข็ง เอาการเอางาน อาจเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่า หน้าอ่อนกว่าวัย หรือเป็นลูกน้อง ผู้ใต้บังคับบัญชาค่ะ ดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวประจำการงานของชาวลัคนาราศีกุม และเป็นดาวเจ้าเรือนภพสหัชชะ พระอังคารได้ยกเข้าสู่ราศีสิงห์ภายใต้เรือนภพปัตตนิตั้งแต่วันที่ หก มิถุนายน ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้ท่านจะมีหน้าที่การงานดีขึ้น ท่านจะมีงานให้ทำอยู่เป็นประจำ และมีโอกาสลงนามในเอกสารสัญญาต่างๆ ท่านจะมีชื่อเสียงที่ดีจากการทำงาน และจะยิ่งส่งผลดีกับท่านที่ทำงานร่วมกับคู่ครองค่ะ ดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพปุตตะและมรณะ พระพุธได้ยกเข้าสู่ราศีกรกฎ ภายใต้เรือนภพอริตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ถึงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อิทธิพลของดวงดาวจะส่งผลให้ท่านมีความขยันขันแข็งเอาการเอางานมากยิ่งขึ้น ผู้ที่มีบุตรหลานบริวารลูกน้อง ในระยะนี้ลูกหลานบริวารจะเข้ามาคอยช่วยเหลือส่งเสริมท่านดีในเรื่องของธุรกิจการงานค่ะ จากนั้นดาวพระพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนภายใต้เรือนภพปุตตะตั้งแต่วันที่
สิบเก้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ส่งผลให้ในระยะนี้ท่านจะมีจิตใจที่แจ่มใสร่าเริงมากยิ่งขึ้น ท่านจะมีโอกาสได้ริเริ่มทำอะไรใหม่ๆ อาจมีผลงานชิ้นใหม่ หรือมีงานอดิเรกบางอย่างเพิ่มขึ้น และท่านที่มีลูกหลานบริวารความสัมพันธ์ดีค่ะ ท่านจะเป็นที่รักของพวกเขาเหล่านั้นค่ะ ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำการเงินและโชคลาภของชาวลัคนาราศีกุม ได้ยกเข้าสู่ราศีเมถุนภายใต้เรือนภพปุตตะตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคม ถึงวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นประ เป็นอุจจาวิราช ส่งผลให้ท่านจะมีโชคจากการเสี่ยงโชค การเงินดีค่ะ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ท่านจะมีรายได้เข้ามาอยู่อย่างต่อเนื่อง มีโอกาสมองเห็นช่องทางใหม่ๆในการหาเงินหารายได้มากยิ่งขึ้น และมีเกณฑ์มีทรัพย์สินบางอย่างเพิ่มขึ้นค่ะ ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพพันธุและสุภะ ดาวพระศุกร์ได้ยกเข้าสู่ราศีพฤษภภายใต้เรือนภพพันธุตั้งแต่วันที่ สอง กรกฎาคม ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ท่านจะได้รับผลดีในเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัย ทรัพย์สิน อสังหาริมทรัพย์ ซึ่งส่งผลดีกับท่านที่กำลังซื้อขายทรัพย์สินดังกล่าวค่ะ และท่านจะมีโอกาสได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ จากพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ได้รับคำแนะนำสั่งสอนจากพวกเขาเหล่านั้น และในเดือนนี้ท่านจะมีโอกาสเดินทางไกล เพื่อไปเยี่ยมญาติยังต่างจังหวัด หรือไปท่องเที่ยวยังต่างประเทศค่ะ
ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพวินาศ ได้ยกเข้าสู่ราศีมีนภายใต้เรือนภพกดุมภะตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ถึงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้ท่านจะมีโอกาสได้รับโชคลาภแบบไม่ได้คาดคิดคาดฝัน หรือได้รับเงินจากกรมธรรม์ประกันภัยต่างๆ และจะยิ่งส่งผลดีกับท่านที่ทำงานยังต่างถิ่น ห่างไกลจากบ้านเกิด อาจเป็นต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ แต่ข้อควรระวังคือในระยะนี้ หากท่านจะลงทุนในธุรกิจอะไรใหม่ๆ ขอให้ศึกษาให้รอบคอบก่อนการตัดสินใจนะคะ และระมัดระวังการเจอมิจฉาชีพด้วยค่ะ อีกทั้งขอให้ท่านบริหารการเงินไว้ล่วงหน้า เนื่องจากจะมีโอกาสมีรายจ่ายต่างๆเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ ดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกุม ได้ยกมากุมลัคนาราศีกุมตั้งแต่วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถิตถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ดาวประจำตัวมีมาตรฐานเข้มแข็งมั่นคง ส่งผลให้ท่านจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง ท่านจะมีอิสระทางความคิด กล้าคิดกล้าตัดสินใจ มีกำลังกายและกำลังใจที่เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น ซึ่งท่านจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาได้เป็นอย่างดี ท่านจะมีความขยันขันแข็ง เอาการเอางานมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับครั้งนี้ดิฉันขอจบการพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ฉันขอให้ทุกท่าน ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ทรัพย์สินเงินทองหลั่งไหลมาเทมา สุขภาพกายใจสมบูรณ์แข็งแรง แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ